ฮัลโหล โอ้ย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 อร่อย อร่อยจังเลยค่ะผู้ชายมองกันว่าไม่อยู่เลย นี่ขนาดกินมาแล้วเนาะ
เย้
ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลย
นานมากครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่
นานาสแควร์จ้าเพราะวันนี้เราจะมาที่ร้านอาหารใหม่ของคุณต้อง
ใช่
ชื่อร้านอะไรนะ NANA Seafood
นานาซีฟู้ดใช่ที่เราก็ต้องจอดรถที่เดิมคือที่นานาสแควร์
ได้แต่จอดรถที่เดิมที่นานาสแควร์นะ
เออ เออแล้วแต่ก็ต้องเดินเดินเดินไปทางนู้น
เดินไปเพราะว่าอยู่แถวแถวสุขุมวิทซอยห้า
ใช่ไหมซอยห้าเนาะใช่ไหม
ใช่ตรงนี้เราอยู่ที่สุขุมวิทซอยสามเราเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นนานาSeafood ไปพวกเราไปกินข้าวกันไป ค่ำคืนก็คือจะมีของขายเยอะมาก แบบเลิศๆที่สุขุมวิทอุ้ยน่ารักจังเลยค่ะอันนี้ก็คือคนจะเยอะมากทีนี้แบบว่า ทางเดินไปก็คือเดินไปเรื่อยๆนะบนชั้น บนฟุตบาทไปเลยเดี๋ยวจะเจอร้านโอ้ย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 อร่อยอร่อยจังเลยค่ะ รอดมากเลยผู้ชายเขามองกูทำไมอ่ะ ไม่สวยอ่ะหรือยังไงอ่ะ ผู้ชายมองกันเวอร์
คืออยู่ตรงนั้นนี่เองสุขุมวิทซอยห้า
นี่นี่ซอยซอยห้าแล้วซอยห้าแล้ว
ซอยห้า
นี่ซอยห้าแล้ว
ใช่
ใช่แล้วก็เดินไปอีกนิดนึง
ร้านอยู่ไหนเขาอยู่ข้างในนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่อยู่ตรงนี้เองนานาSeafood อ่ะ
นาซีฟู้ดใช่ไหม
ใช่ไปเริ่ม อยู่แล้วเนาะ
นี่ อันนี้หรือเปล่า
อันนี้จะเป็นวันเดอร์แลนด์ปะ
วัน วันแลนด์
เดี๋ยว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 วันเดอร์แลนด์
อืม
มาก็คือสบายตามากค่ะรอด welcome เวอร์ welcome เวอร์ โอเค น่าจะเป็นร้านนี้ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะนานาSeafood นี่ค่ะร้าน นี้ มาถึงแล้วนี่ไงนานาSeafood
แล้ว ใช่ตามมาดีกว่าไปข้างใน
ตามไปดูกันเร็ว welcome ค่ะนานาSeafood ค่ะ
เอ
นานาSeafood ค่ะ
<laughs>
ร้านนานาSeafood ค่ะ
อาจจะเรียกแขกหน่อย
นานาซีฟู้ดค่ะ
เอ อ
เชิญค่ะ
<laughs>
นานาSeafood ค่ะ
เออ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่โต๊ะแล้วนะครับผมใช่นี่
อยู่ที่โต๊ะแล้ว เดี๋ยวเรามาสั่งกัน
อันนี้เขียนว่าอารีซีฟู้ดนะ แต่จริงคือนานาSeafood นะครับเจ้าของเดียวกัน
นานาซีฟู้ด มา
เราจะมาดูกันว่าวันนี้กินอะไรดีเนาะเดี๋ยว
ใช่
เปิดมาคือแบบว่าโอ้โหทะเลแล้วป่ะ
ใช่
ใช่
ล็อบสเตอร์ละป้า
เราต้องเข้าแล้วป่ะเออกุ้งเผาต้องเข้าแล้วป่ะ
ล็อบสเตอร์ละป้า ต้องต้องถามละป้า
เออใช่ ที่นี่
มาที่นี่ก็คือเป็นซีฟู้ด
เป็นพวกซีฟู้ดนะ คือแบบว่าเป็นซีฟู้ดที่ราคาคือแบบไม่แรงมาก
ใช่
ซึ่งอยู่แถวนานาเนาะใช่
ใช่อยู่ที่สุขุมวิทซอยห้า
สุขุมวิทซอยห้า ใช่ไหมอยู่ระหว่างสุขุมวิทซอยห้ากับซอยเจ็ดเนาะ
จะขึ้นเบอร์ไว้ให้
ใช่ก็คือเดินเลยสุขุมวิทซอยห้ามานิดนึงเนาะอยู่หน้าปากซอยเลยอะหน้าปากซอยเลยเขาแบบเดินมานิดเดียวคือถึงเลย เพราะว่า หน้าร้านจะมีพวกอาหารทะเลอะแบบ
ใช่
วางอยู่เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม
แล้วคนแน่นมาก
คนแน่นมากใช
จริง่รอด สดสดไม่ว่าจะกินปลากินกุ้งคือที่นี่จะมีสดสดมาก นี่ปลาตัวใหญ่
คือเมื่อกี้เปิดมาเราเจอแบบว่ารูปรูปแบบว่าอะไรนะข้าวอบสับปะรดใช่ไหมเออก็สั่งข้าวอบสับปะรดแล้วก็
ๆใช่ แล้วก็ที่เราปวดตลอดคือปลาปะ
ปลาคือร้านเนี้ยพลาดไม่ได้คือคือปลาเผา
ใช่
เพราะว่าปลาเผาแล้วแบบไม่ใช่คือสั่งสั่งตลอด เออแล้วก็นี้ด้วยกะหล่ำปีทอดน้ำปลาอร่อยมาก
ที่สุด
นะปลาเผาไง
ข้าวผัดสับปะรดปะ
ข้าวปลาสับปะรดปลาเผา
โอด
ข้าวผัดใดๆแล้วนี่อะไรอีกอะแกงอะไรอีกอะ
เมื่อกี้แกงแกงเอ่อที่ที่อร่อยที่สุดคือแกงเขียวหวานทะเลรส
ต้ม เออเขียวเขียวหวานทะเลใช่
มาก เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่มา
เออรอก่อน
ใช่
grill ซีฟู้ดเอยอะไรเอ่ยแซลมงแซลมอนปลากุ้ง
ใช่แซลมอนนี่ของโปรดของคุณดำเขาเลยนะ
เออแซลมอนปลากุ้งงั้นเดี๋ยวเรามาสั่งกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูรออาหารกันเนาะ
ใช่ ใช่
สั่งก่อน
เริ่ม
เริ่ม
เรนมาแล้วจ้า
ร้านอาหารก็มาแล้วทยอยมานะครับผมเอ้ยจากไหนก่อนไม่เขียวหวานเหรอ
แกงเขียวหวานก่อนก็ได้นี่แกงเขียวหวานทะเลในตำนานเลยเขาเป็นคนที่ชอบกินมะเขือมาก
ทะเล เซอันนี้อะไรเอ่ย เออ มันไม่กินปลาหมึกก่อนนะ
แป๊บนึง
ปลาหมึกก็ได้อ่ะ นี่ปลาหมึกนะครับ ชิมดิ
แล้วดูกุ้งตัวตัวเนี่ย
อืม
แล้วรู้ไหมราคาเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ ลดนะ
กุ้งเยอะมาก
เออ
ใช่ โอ้อาจารย์ลองสิ นี่อ่ะเมนูต่อไปเลยดีกว่า ต่อไปก็เป็นหมึกผัดไข่เค็มนะครับนี
เลิศอ่ร่อย
ชิมเลยชิมเลย
ใช่ไหมล่ะ
ชิมสิรออะไรล่ะ
เริ่ม
อืม อร่อยมาก
แล้วกูหิวแล้วสิ อืม
ไม่คำนึงอร่อย
อีกคำหนึ่งก็ได้อร่อย
อืม อร่อยจริง
<laughs> นางวิ่งว่ะ
อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ มาแล้วมาแล้วนี่เทน
มาแล้วของโปรดของโปรดของคุณดำเขา
เทนของเรากุ้ง กุ้งเผาร้อนๆเลย
นี่ตัวใหญ่ๆเลยจ้า ดูให้ตัวใหญ่ขนาดไหนดูดิ ดิ
หน้าพี่แอนเล็กไปเลยอ่ะ
เผา อืม
อุ้ยแรง
กุ้งเผานะคะ
เลิศ
แล้วก็เนี่ยดูซิมาอีกข้าวผัดมาข้าวผัด
ข้าวผัดมาข้าวผัดสับปะรดจ้าเพราะพี่สาวฉันขายสับปะรด
ชิ
เล
มิ
ศ อร่อยไหม
อืม เลิศ
อร่อยมา
อร่อยอยู่
อ่ะ
อืมอืม
ขออีกคำแล้วกัน
อืม อ๋อก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
รสมาก
จะบอกว่าที่เนี่ยเป็นอีกร้านหนึ่งทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อร่อยมาก
สุดสุด
จริง
สุดสุดๆบางทีสวนมะลิถ้าใครไปสวนมะลิสวนมะลิก็คือต้องหลบก่อนชั่วโมงนี้เพราะที่นี่อร่อยมาก
ไหนก็ อย่า mention อย่า mention
เออเออ sorry sorry sorry
อืม อร่อยนะ มา นี่คืออะไรเอ่ย
อืม
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
ครับข้าวโพดไข่เค็ม ไปเริ่ม
โอ้โหแต่มากเลยอันนี้อันนี้ก่อนเออ อร่อยนะ อืม
รส
ไข่เค็มด้วยเอา
อร่อยมาก
อ่าอืมทำงานทำงานนี่
รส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 
ของเด็ดของร้านมาแล้ว
ของเด็ดของเด็ดอร่อยสุดคนที่ในร้านคนนี้
เออเออขอแม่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 หน่อยอ่า
อะไรอ่ะ สวัสดีครับ
นี่คือน้องต้องนะครับผมเจ้าของเจ้าของร้านคนเป็นหนึ่ง
เจ้าของร้าน
เป็นไงกินอะไรกินอะไรหรือยัง
คนเป็นหนึ่งเจ้าของร้านมานี่กำลังชิมกันอยู่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
อร่อยมาก ไปเริ่ม
ยังไง ก็นี้อะไร
ปลาเผาทับทิมเผา
ชิม
เค็มที่จริง
อ่าต้อง
ชิม
แล้วปลาดำต้องกินปลาเยอะๆนะจะได้ฉลาดดีดำอ่ะ
ชิมก่อนอืม
โทรหาไงบัดดี้
อืม อร่อย ขออีกหน่อยแล้วกัน
โลด
อืมหวานมาก
เออ
เออเลิศเขาจะมีไม่เขาจะมีเป็นแบบ
อันนี้ของ เป็นเซตเป็นเซต
ผักแล้วก็มีจิ้มซีฟู้ด
สุด
ซีฟู้ดนี่คืออร่อย
เต็ง
คือต่อไปก็จะเป็นอะไรนะอันเนี้ย
กะหล่ำปี
คะน้า
ไม่ใช่คะน้าไม่ใช่คะน้า
น้ำปลา กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
กะหล่ำปีปะ
เออ กระหล่ำปีผัดน้ำปลา
ขนาดเราหนึ่ง ขนาดเราหนึ่ง
ไม่คือ ตอนตอนที่นางอีกอีกร้านหนึงของนางก็อร่อยนะนี่ก็อร่อยอ่ะ
แต่ตอนนี้คืออยู่ที่ NANA Seafood
ก็อร่อย อร่อย
ตกขอโทษนะฮะ
อืมอืมอร่อยมาก
มาเริ่มกุ้งกันเลย
นี่อากุ้งอ่ะพี่แอนเอาเลยแกะโชว์ไปเลย
นี่จ้ะตัวใหญ่ๆ
อืม วิร้อน
ร้อนอยู่นะ
ร้อน โอ้ยดูควันดิ เดี๋ยวปะแกะ
นี่
ร้อนมาก
นี่จ้ะนี่
ร้อนมาก แกะไม่ได้อะร้อนอะ
อร่อย
ค่อยๆแกะแล้วกันนะ ด้วยทีว่าแบบกุ้งกุ้งเผาอะไม่ต้องไปไกลถึงอยุธยาเลยจ้ะ
ใช่ที่นี่แหละค่ะสุขุมวิทซอยห้า
welcome จาก NANA Seafood ถูกวิซอยห้าใช่
มาเลยนานาซีฟู้ดเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้
นี่ก็แกะสวยงามเนาะแล้วก็ แกะหัวนี่เนื้อแบบโอ้โหนี่ดูนี่ดูนี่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 อืม
แฟนคลับน้องต้องมาได้นะยินดีต้อนรับ
ใช่ แล้วเราก็จิ้ม จิ้มซีฟู้ดอย่างนี้นี่อ่า
เลิศ
แล้วก็
งามงาม
อ๋อ อืม อร่อยมาก
อร่อยรส
ร้อนด้วย
อะไรดีอันนาก็บอกว่าดีรส
ใช่
น้ำเขียวเข้าแล้วสอง
น้ำดำจากสีแดงเข้าแล้วเลย สนใจเป็นสปอนเซอร์ติดต่อได้เลยนะคะผม
ครับมาลงได้เลยนะ
ใช่ น้ำดำฝาสีแดงเนี่ยต้องเข้าแล้วนะเออ
รส
งั้นเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนเนาะ
กินมันก่อน
ใช่
แล้วเดี๋ยวเรารอมารีวิวตอนกินเสร็จ
ใช่
โอเคแล้วจะเป็นยังไง
ไม่หิวเลย โอเคไม่หิวเลย
โอเค
ไม่หิวเรากินข้าวมาแล้วโอเค กินข้าวมาแล้วนี่ขนาดกินมาแล้วเนาะ
เดียวเอง
เออ จ๊ะเอ๋อะไรเอ่ย
นี่ปอเปี๊ยะทอด
เลิศ
อันนี้เป็นไส้ผักวุ้นเส้น อันนี้เขามีหลายไส้ด้วยนะ ก็คืออร่อยมาก กินกันได้
ลองชิมลองชิมดิ งำเลย
มาแบบร้อนๆเลย
ร้อนๆเลย
นี่จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยแบบนี้
ร้อน <laughs> ร้อนปากร้อนปาก <laughs> ร้อนปาก
ร้อนมาก อ่ะ เรามาดูคนนี้กินบ้าง
มา อะไรอ่ะ ปอเปี๊ยะทอดใช่ไหม
ใช่
จิ้มเลย จิ้มเลย
เพดานปากลอกไปแล้วหนึ่ง
อ่า
<laughs> เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าร้อน
โอเค ผ่าน กินมาแล้วดำกินข้าวมาแล้ว ดำกินข้าวมาแล้วแต่ไม่เหลือเลยค่ะกุ้ง โอ้โห แล้วมาดูยังเคี้ยวอยู่เลยอ่ะเดเซฟ
เห็นไหม
มึงกินจนเกลี้ยงเลยอีดอกยิ่งกว่าประเทศบาลอีก กินแบบโอ้โห เมื่อกี้โยนเอาเอากุ้งให้ตัวนึงบอกไม่กินว่ะ ดูสิ เซฟไปแป๊บเดียวไปกินน้ำแป๊บเดียวเข้ามาไม่เหลือแล้ว ตาย นี่นี่นี่เอาเอาเอาหอยหอยหวานใช่ไหมหอยหวานอีกแล้วค่ะเห็นไหม
เพิ่งกิน
คิดว่าหมดไหมไปเห็นไหมเลิศ
อ่าตอนนี้ก็อยู่กับน้องต้องนะคะผม
ใช่
อ่า
เป็นไงกันบ้างอิ่มไหม
โอ้
<laughs> ยังไม่อิ่มนะ
ยังไม่อิ่มมั้ง
อิ่มแล้วแหละแต่ว่าก็อยากกินอีกนี่เพราะว่า
มาอีกมามามาสักตัว
นี่แบบสดๆอันนี้อะไรต้อง
อ่าอ่าหอยหวานเผานี่หอย
ตะวันเผาอร่อยมาก
จิ้มด้วย
ร้อนด้วยนะเนี่ย
เนี่ย
อ่า ไม่กินเหรอเจ้าของร้านไม่กินเหรอ
กินไปแล้วเพิ่งกินไปเมื่อกี้
เลย
แซ่บ
แซ่บ
อืม ครับไงบ้างซีรีส์จบแล้ว
โอ้ยดีใจมากแต่แอบใจหายเหมือนกันว่าแบบ วันนี้จริงๆวันนี้ที่อัดเนี่ยวันอาทิตย์ เราแบบจริงๆห้าทุ่มเราต้องมานั่งปั่นแท็กกันแล้วไง
ใช่
ใช่
วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นนั่งกินกันแทน
นั่งกินกันแทนอุ้ยอุ้ย
เพราะเราถ่ายวันนี้วันที่สี่ แล้วตอนนี้ห้าทุ่ม
ใช่
จริงๆห้าทุ่มมันคือเวลา on air ของซีรีส์ไง
ก็เปลี่ยนเป็นมามานั่งกินนั่งเมากันแทน
นั่งกินแล้วกลับมาถ่ายเซฟแอนเหมือนเดิม
นั่งกินแทน เมาแทนใช่
แฟนคลับมาได้นะเหมือนเดิม NANA Seafood สุขุมวิทซอยห้าเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้
ใช่ ใช่
จริงๆมีมีสองร้านใช่ไหม
มาถึงแล้วโทรเลย
ใช่ก็คืออยู่ใกล้กันนั่นแหละสุขุมวิทซอยหนึ่งกับสุขุมวิทซอยห้า
อืม
หรือว่า บี ที เอส เพลินจิตกับ บี ที เอส นานานั่นเอง
ต้อง
ติดถนนเหมือนกันเลยฝั่งเดียวกันเลย
ใช่ถ้าร้านตรงซอยหนึ่งชื่อร้านว่า
เจ อาร์ ดี Seafood ถ้าร้านซอยห้าชื่อว่า NANA Seafood จุกจุก
อ่ะร้านนี้ ร้านนี้ จุกจุก
จบจบถ้ามาขึ้นมานั่งชั้นสองได้นะเพราะแฟนคลับของแฟนคลับของน้องต้องอ่ะ
ถ้าถามเขาเป็นห้องเป็นห้องแอร์ชั้นสอง
ใช่ชั้นสองเป็นห้องแอร์ข้างล่างเป็นพัดลมแล้วแต่แบบคนจะเลือกบรรยากาศคืออะไรก็ได้
ใช่
ใช่ ขออนุญาตกินไปเมาไปนะ ว่า
รอด
ว่าใจหายแล้วซีรีส์จบ ตามน้องๆได้ในแบบอินสตาแกรมเนาะ
ใช
ทวิต
ในช่องของ
่
เตอร์
เซฟเฮาส์และช่องของเซฟสตูดิโอ
แล้ววิดีโอด้วยช่องช่องที่เรา on เนี่ยคือช่อง SAFEHOUSE แล้วก็ TikTok น้องเนาะทวิตเตอร์น้องอัพทุกวัน มาติดตาม
คอนเทนต์ต่างๆจริงๆที่ถึงก็กลับไปดูใน YouTube ของเซฟสตูดิโอก็ได้นะเพราะว่าคอนเทนต์เราก็ลงเยอะไม่ว่าจะเป็นแบบ หลายคนคนเดียวสองคนมีได้มีหมดเลยแต่ว่าใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยเข้าไปดูได้ในเซฟสตูดิโอนะครับ
ใช่
ใช่
อิ่มไหมเนี่ย
โอ้ อย่าถามเลยต้องเอ้ย
แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มกลับมา comeback แล้วนะเซฟแอนทัวร์กินใครอยากให้แบบว่าไปร้านไหนหรือว่ามีร้านเด็ดๆเนี่ย
comeback
คอมเมนต์มาเลย
ใช่
จริง
รับรองว่าไม่ทำให้
เดี๋ยวไปให้
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ไม่ทำให้ผิดหวังจัดให้ทุกอย่างดูดิ อะไรคือผิดหวังอ่ะ
ทุกที่ต้องมีตำนาน
ใช่อะไรคือผิดหวังอ่ะ ดูดิ
หมด
หมด
ดูดิอะไรคือผิดหวังอ่ะ ก้างยังไม่เหลืออะไรนะมันกินเข้าไป
<laughs> กาวยังไม่เหลือ
ดีไม่ดีกินเลยนะผักอยู่ข้างในด้วยนะผักอ่ะ
โอ้ดูดิ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไหนล่ะ ใครอยากให้ไปร้านไหนหรือว่าแนะนำก็ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่มีแผนจะไปต่อร้านอะไร
ใช่
คือไปร้านเราไปหาทุกทุกร้านแหละแต่ถ้าจะกินต้องมาร้านนี้ร้านเดียว
<laughs>
นะน้องต้องนะฮะมีอารีซีฟู้ดย้ำนะฮะอารีซีฟู้ดสุขุมวิทซอยหนึ่ง
แล้วก็นานาซีฟู้ด
นะฮะซีฟู้ดสุขุมวิทซอย
ห้า
ห้าใช่ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่จะมาตอนไหนก็ได้มาหกโมงเช้าก็ได้ตีห้าก็ได้เที่ยวเสร็จก็มาได้เลย
หิวเมื่อไหร่ก็คือแวะมาได้เลยไม่หิวก็แวะมาได้
ได้
มันไม่ได้ไม่
แล้วแล้วมาทำอะไรไม่ได้กินเนาะ
มันมีน้ำมีน้ำผลไม้ขายไงเออ
อ๋อกินน้ำเฉยๆก็ได้
นี่
มีผลไม้น้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
ไปกินน้ำแวะไปกินน้ำ
บางทีแบบไม่ได้หิวมากมากินซีฟู้ดเนาะ
อืม
แต่เธอตัวเล็กมากเลยนะเพราะนั่งตรงกลางใช้กับสต๊อกเซฟอ่ะ
ไม่เลนเลนอะไรอยู่ข้างเลนมันเลนมันใหญ่เออใช
อ๋อเลนเลนมันออกข้างๆ
โอเค
่
มาแล้วน้องแมงวันบัวเขียวของเราแล้ว
เกลียดคำว่าแมงวันอ่ะ
มาแล้ว
ไปตัดหน้ามาเพิ่มใช่ไหมเนี่ย
ตอนหน้ามา
ได้ตัดผมมาเพิ่มหันข้างหลังด้วยหันข้างหลังด้วยจะได้รู้ว่าใกล้คริสต์มาส
เออ อ่า
ตรงนี้ตรงนี้
แล้ว
ใกล้คิดมาแล้ว
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใกล้คิดมาแล้ว
ตรงนี้มาเร็ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงมือพี่นี่เออ
ใกล้คริสต์มาสแล้วเร็วเออให้มันรู้ไปเลยว่าใกล้คริสต์มาสแล้วจ้า
หลายคนก็คงคุ้นคุ้นหน้าคุ้นหน้านางเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
เออ
ว่าเมื่อไหร่ที่มีจะต้องไปออกงานก็จะมีนางไปด้วย
ใช่
นางเป็น เอ อาร์ นะจ๊ะ
เออาร์สันแซบ
ไม่คือประเด็นคือ เอ อาร์ ที่แย่งซีน
ใช่ใช่เพราะเพราะคือ
ถ่ายรูปถ่ายรูปศิลปินต้องติด เอ อาร์
ติดหัวหัวเกี่ยวหัวแดงสุดท้ายนี้ก็ขอฝากน้องต้องด้วยนะครับผมนะต้อง
ใช่
ได้ครับ
น้องต้องฝากก่อน
ก็ฝากร้าน NANA Seafood ด้วยนะครับสุขุมวิทซอยห้าครับใครมาไม่ถูกเนี่ยก็
อ่า
BTS นานาเลยลง BTS อยู่ฝั่งซอยห้าถึงเลยครับ
อ่าฝากผลงาน
ผลงานก็ฝากติดตาม
ติดตามติดตาม
ไอ จี นะครับมี ไอ จี Twitter นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้ให้นะครับใครที่คิดถึงเนี่ยก็เข้าไปดู
โอเค
YouTube ก็ได้หรือว่าจะกลับไปดูซีรีส์ฟ้ารักย้อนหลังก็ได้เพราะว่า
เออ
แล้วก็
เรามีครบสิบสองตอนแล้วตอนนี้
อ่าใช่
ใช่
แล้วก็ดู เอ็ม วี ด้วย
ใช่แล้วก็มี เอ็ม วี เพลงนะครับแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีอะไรอีกผลงานหนึ่งไว้ติดตามละกันยังไม่อยากบอกเออแต่ว่ามันมีแน่นอน
อ่าใช่ฟัง ฟังน้องร้องเพลงด้วยแล้วก็ คนที่เพิ่งเริ่มดูฟ้าลั่นรักหรือว่าติดตามกันไม่ทันเดี๋ยวว่าไปติดตามไปที่ไหนนะ
วี ที วีครับตอนนี้ก็ครบสิบสองตอนแล้วไปดูย้อนหลังแบบรวดเดียวได้เลย
วีทีวี รวดเดียวเลย
ใช่
ใช่ครับ
หนึ่งวันจบ
หนึ่งวันจบ สิบสองตอนสิบสอง อี พีเนาะ
ตาแฉะเลยนะหนึ่งวัน
ใช่
โอเคก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าคลิปหน้าเนี่ยเซฟแอนทัวร์กินจะไปที่ไหนกัน
ใช
ใช่
ใค่รที่อยากให้กินอะไรหรือว่าไปร้านไหนก็แนะนำมาได้เหมือนกันนะเพื่อแบบว่าอุ้ยน่าสนใจเราก็จะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้
ใช่
ได้
ยใช่
ก็มีน้องต้องไปด้วยกับทุกคลิปนะจ๊ะผม
ใช่
ใช่ย้อนดูได้
ใช่ ดูได้
โอเค
โอเคงั้นก็วันนี้พวกเราเซฟแอนทุกกินฝากไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ
กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊ง